มาดูเพาะเมล็ดนะครับผม1อาทิตย์นะครับผม ว่าจะต้นแค่ไหนแล้วนะครับผม พอดีปิดฝาไว้นะครับผม โอเคมาเปิดดูพร้อมกันนะครับว้าว เด็กๆกำลังงอกเลยนะครับ โอเค ถือว่าอัตราการงอกโอเคนะครับ โอเคนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับชุดนี้เอาก๊อต100นะครับผสมกับ อ้วนดำไอยรานะครับผมเป็นไม้ดำนะครับผม ไม่รู้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง โอเคฝากติดตามด้วยนะครับ